นายทวี อินทิติ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หมู่ที่ สิบ ตำบลเขาเจียก อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต อุตสาหกรรมศิลป์ วิทยาลัยครูภูเก็ต ระดับปริญญาโท
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต กรุงเทพธนบุรี ระดับปริญญาโท
ทุกดวงได้เปล่งประกาย
ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ
เป็นดาวด้วยมือของใคร
บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
โดย ไม่หวังสิ่งใด
ณโรงเรียนบ้านสาเมาะ
ตอบแท น
อำเภอระแงะ
เพียงดาวพบโคจรวิธีได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
จังหวัดนราธิวาส ปัจจุบัน ปฏิบัติงานณโรงเรียนวัดชุมประดิษฐ์
ก็ม
ตำบลควนขีนุน
แรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่
อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง คติพจน์ประจำตัว ทำงานในหน้าที่ให้ดีที่สุด
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็น
แนวคิดในการปฏิบัติงาน
ดาวดวงที่สดใส
ใช้ระบบ พี ดี ซีเอ
ทุ่มเทกายและใจ
โดยยึดสถานการณ์ปัจจุบัน
ด้วยแรงแห่งรัก
และยึดมั่นคุณธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ
จึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา ผลงานและเกียรติประวัติที่ได้รับการยกย่อง
ในความรัก ที่ครูเป็นผู้สร้า
รางวัลผู้มีจรรยาบรรณทางวิชาชีพดีเด่น
ง ร้อยใจ
ประจำปีพุทธศักราช
รวมความรักมากราบแทบเท้า
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ
ดาวเป็นมาลัยมากลาง
คุณครูนิสารักษ์กำจัดภัย
ใจ
เกิดเมื่อวันที่ หก เมษายนสองพันห้าร้อยหก
สอง มือ ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่
ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา
กลายเป็นสองมือ
จากโรงเรียนวัดควนมะพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
น้อมก้มกราบครู ผู้ให้ ชี วิ ต
ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนพัทลุงพิทยาคม อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ระดับปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูนครศรีธรรมราช ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มรับราชการวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ณ โรงเรียนพระยามนธาตุราชสีพิจิตร กรุงเทพมหานคร และย้ายมารับราชการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสาม วัดโคกโหนด เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบห้า ปี
แต่ละด
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ คุณครูลำยงจันขาว เกิดเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหก ณ บ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ด หมู่ ห้า ตำบลเขาชัยสน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง ประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษา ป หนึ่ง ถึง ป เจ็ด ณ โรงเรียนวัดหัวเขาชัยสน มศหนึ่ง ถึง มศห้า โรงเรียนเขาชัยสน ปริญญาตรี วิทยาลัยครูสงขลา เอกสังคมศึกษา ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ณ โรงเรียนบ้านปากู กิ่งอำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สอบโอนมาอยู่โรงเรียนบ้านคลองขุด อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สับเปลี่ยนมาอยู่โรงเรียนวัดตะโหมด อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง และพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สับเปลี่ยนมาอยู่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ คุณครูกนิษฐาอินนุ่น เกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหก ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดวิหารเบิก จังหวัดพัทลุง ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสตรีพัทลุง จังหวัดพัทลุง ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยครูยะลา จังหวัดยะลา ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสงขลา จังหวัดสงขลา ประวัติการรับราชการ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านกอก ตำบลโนนสำราญ อำเภอแก้วสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่งอาจารย์สองระดับหก โรงเรียนวัดสะทัง ตำบลหานโพ อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำแหน่งอาจารย์สาม โรงเรียนบ้านแหลมดิน หัสนันอุปถัมภ์ ตำบลหานโพ อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง
ดาวเป็นมาลัย
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ คุณครูอรทัยช่อคง เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหก ประวัติด้านการศึกษา ระดับประถม โรงเรียนวัดควนแพรกหา จังหวัดพัทลุง ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสตรีพัทลุง จังหวัดพัทลุง ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสงขลา จังหวัดสงขลา ประวัติการรับราชการ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านยานิง ตำบลจวก อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อาจารย์หนึ่งระดับห้า โรงเรียนบ้านบางมวง ตำบลฝาละมี อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหาดไข่เต่า ตำบลนาปะขอ อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าลาด ตำบลควนขนุน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง
พราวพราวอันดวงแก้วแวววาม สดสีงามหลายหลากมากน้ำนิยม
นิลการมุกดาบุษราคำคม น่าชมว่างามเหมาะสมดี
เพชร น้ำหนึ่ง งามซึ้ง พึงเป็นยอดมณี ผ่องแผ้วสดสี เพชรดีมีหนึ่งในร้อยดว ง ความดี คนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจ ที่ให้แก่คน ทั้งปวง
อภัยรู้แต่ให้ไปไม่หวง เจ็บสวงหน่วงใจให้รู้ทน
เลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบต่อผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้น ความดี คนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คน ทั้งปวง อภัยรู้แต่ให้ไปไม่หวง เจ็บสวงหน่วงใจให้รู้ทน รู้ กลืนกล้ำ เลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบตอบผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้น